ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ทุกคนนี่คือเหตุการณ์ฟ้าเหลืองของแท้ ไม่เหลืองหรอเนี่ย เหลืองมากเลยนะ ดูดีเห็นไหม เหลืองแบบเหลือง มันแบบ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า อุทกภัย สึนามิ หรือว่าแผ่นดินไหว จะมีอีกหรือเปล่า น่ากลัวจัง อันนี้คือบรรยากาศจริงนะคะ นี่คือฟ้าเหลือง ฟ้าเหลืองของแท้
เชียงใหม่เกิดปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลืองท่านผู้ชมเมื่อวันสองวันก่อน ประชาชนก็เกิดอาการร้อนขึ้นมาทันทีนะ โอ้โห ไม่เคยเจอปรากฏการณ์ฟ้าสีเหลือง นะ ขนาดนี้ปรากฏเข้าไปอ่านใน Google ท่านผู้ชม เขาบอกว่าจะเกิดอุบัติ ภัยพิบัติ พายุถล่ม เขาบอกว่างั้นนะในในใน Google นะลองพิมพ์ไป เออ นะครับแหม เอาอีกแล้วเหรอ มันจะเกิดภัยพิบัติอีกแล้วเหรอ นี่ก็ยังภัยพิบัติไม่พอเหรอ ฮะ เออ มันจะเกิดอะไรนักหนานะครับ นะก็ ไปต้นปีก็อะไรฮะ น้ำท่วมไปแล้วนะ น้ำท่วมนี่ก็โคตรจะภัยพิบัติแล้วนะ ใช่ไหม เออ นี่ สามเดือนผ่านมา แผ่นดินไหวโอ้โห นะ มึงจะภัยพิบัติอะไรอีก นะหรือว่าจะน้ำท่วมเหมือนอาปูวะ ปีห้าสี่ เออถ้าน้ำท่วมมานี่โอ้โห นะแอดมินอยู่ปทุมนี่ต้อง หนีเลยนะครับ เออ นะท่วมถึงคอ เออ เพิ่งซื้อบ้านด้วยเนี่ยเออ เครียดเลยไม่รู้จะรอดหรือไหม นะ เออ นะครับมีเรื่องราวตลอดเลยรัฐบาลชุดนี้ หรือว่าจะเกิดพายุถล่มอะไรอีก หรือว่าจะเกิดสึนามิอีกโอ้ย สรรหาที่จะเครียดสรรหาที่จะ เกิด นะครับ เนี่ย มีแต่เรื่อง นะมีแต่เรื่องให้คิดให้เครียดเออ ฟ้าก็มาสีเหลืองอีกโอ้ย ทำไมฟ้าไม่เป็นสีแดงทำไมฟ้าไม่เป็นสีเขียว ฟ้าจะเป็นสีเหลืองทำไมแล้วมีปรากฏการณ์ด้วยนะที่เชียงใหม่ ปรากฏการณ์หิมะ เออ นุ่นนุ่นลูกนุ่นกระจายเหมือนหิมะเลย นะ โอ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเอ้ย นะครับ นะเอามาจะเกิดอะไรก็มาเลยมา เออเอาเต็มที่ <laughs> <coughs> นะครับ โอ้โห จะพายุจะน้ำท่วมอะไรก็มามา เออ <coughs> พร้อมรับเสมอแหละ นะฮะ โอ้ยนี่น้ำเจ้าพระยาก็ลงผิดปกติโอ้ย นะ เออที่พม่าก็แผ่นดินไหวนะ โอ้ย อ่ะท่านผู้ชมก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ เออ เตรียมอุปกรณ์ยังชีพเตรียมอะไรให้มันพร้อม นะถึงเวลามันจะได้ หนีทันนะไอ้คนวิ่งลงตึกอะวิ่งแล้ววิ่งอีกอยู่นั่นแหละ <laughs> วิ่งสองสามรอบน่าสงสาร นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ